รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับจอยอวัสดาทุกเช้าวันอาทิตย์ 9:30 น.ค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ ตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 นั้นเริ่มที่จะลดลงหลายคนใจชื้นมากขึ้น แต่ยังไงก็ตามค่ะ ยังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของตัวเองกันเยอะมากอยู่นะคะ แล้วหลายคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการบำรุงร่างกายค่ะ ซึ่งผลที่ตามออกมาก็คือเกิดการขายผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพเนี่ยเต็มไปหมดในทุกสื่อทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมีประสิทธิภาพหรือว่าคุณภาพมากน้อยแค่ไหนใครพิสูจน์ได้ แล้วก็เราจะทำยังไงให้รู้เท่าทันโฆษณาเหล่านั้น วันนี้เรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิง ดร.สุนทรีทับทิมไทย ชัยสัมฤทธิ์โชคนะคะ มาพูดคุยกันในรายการ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์อย่างที่พูดเกริ่นเข้ารายการไปนะคะ โอ้โห โฆษณามันเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่างตัวจอยเองนะคะ คนใกล้ตัวคุณพ่อเนี่ย อายุเยอะแล้ว ซื้อแทบทุกวันเลยค่ะอาจารย์ จนกระทั่งเรากังวลใจว่ามันปลอดภัยจริงหรือไม่ หรือทานเข้าไปแล้วมันจะมีผลอะไรค่ะอาจารย์
คงต้องเริ่มตั้งแต่ ก่อนที่จะซื้อนะคะ ก่อนจะซื้อคุณพ่อตรวจสอบว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้หรือเปล่าคะ
น่าจะไม่มั้งคะ ฟังโฆษณาก็ จัดเลยอย่างเงี้ย เราก็จะห้ามไม่ได้ เพราะว่าผู้ใหญ่ก็ ต้อง แล้วแต่ที่ท่านจะพิจารณานะคะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีวิธีที่จะโน้มน้าวท่านใหม่เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วท่านซื้อได้
ใช่
เราจะไม่ห้ามท่าน แต่ขอให้ท่านเช็คก่อน ให้ท่านตรวจสอบก่อนว่าจริงๆโฆษณาเหล่านั้นเนี่ยเชื่อถือได้ไหม
ค่ะ
เวลาที่จะตรวจสอบเนี่ยมันก็คือตรวจสอบจากตัวผลิตภัณฑ์สุขภาพ จากข้อมูลเท่าที่ หน่วยงานของรัฐได้ทำไว้ให้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าทุกครั้งเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบ เราก็จะไปเน้นที่ตัวผลิตภัณฑ์ ตัวสื่อ แต่ถามว่าจริงๆเราเคยคิดที่จะตรวจสอบกับใจของเราตัวเองไหมคะ
โอ้อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ ว่าทำไมเราถึงได้โน้มน้าวง่ายขนาดนี้นะคะ อยากจะ ดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้คิดถึงปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเลยเหรอ
ถ้าเราจะมั่นใจว่ามันมีคุณภาพ คำว่าคุณภาพเนี่ยในสายของงานที่จะเรียนมาในสายของเภสัชเนี่ยค่ะ เราก็จะพูดว่ามันจะต้องมีคุณภาพในเรื่องของจะต้องมีความปลอดภัย นะคะมีฤทธิ์ในการที่จะมีประโยชน์มีคุณภาพในการรักษานะคะแล้วก็มีความคงที่คงตัวของสิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์ในการรักษานะคะเพราะฉะนั้นเรามีศัพท์ของเราอยู่นะคะว่าจะต้องมี efficacy นะคะแล้วก็ต้องมี safety นะคะแล้วก็จะมี stability อาจจะเป็นภาษาอังกฤษสักนิดนึงแต่ตรงนี้มันคือหลักการสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถ้ามีการขออนุญาตจากอย.ถูกต้องนะคะพอมาขออนุญาตขึ้นมาอาจจะใช้เรื่องของการขึ้นทะเบียนเป็นหลักนะคะในยาเราใช้วิธีการขึ้นทะเบียนพอได้ขึ้นทะเบียนแล้วมันต้องเป็นเลขทะเบียนนะคะเลขทะเบียนของใครของมันไม่ควรจะมีผลิตภัณฑ์อื่นนะคะที่มาใช้เลขทะเบียนของผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนแล้วหรือเรียกว่าปลอมหรือเรียกว่าสวมเลขทะเบียนอันนี้คืออันแรกที่จะต้องตรวจสอบนะคะถามว่ายามีเลขทะเบียนไหมมีนะคะมีลักษณะที่แตกต่างจากอย่างอื่นยังไงนะคะ2นอกจากยาแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีเลขทะเบียนไหมมีค่ะและมีลักษณะที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ของยานะคะยังไม่พอนะคะปัจจุบันนี้เราแยกผลิตภัณฑ์พวกกลุ่มยาแผนโบราณออกจากยานะคะเราเรียกชื่อใหม่ว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นไปตามกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นนี่ยังใช้เป็นเลขทะเบียนของยาแผนโบราณอยู่แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวนี้ก็มีเลขทะเบียนแล้วเราก็จะมีพวกอาหารที่มีเลขทะเบียนเรามีเครื่องสำอางที่มีเลขทะเบียนซึ่งเราเรียกว่าเลขจดแจ้งนะคะเรามีเครื่องมือแพทย์เพราะฉะนั้นอย่างแรกสุดจะต้องตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นของที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในบ้านเราหรือเปล่า
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการตรวจสอบซึ่งไม่ยากใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปตามขั้นตอนว่าเอาเลขทะเบียนไปตรวจสอบเพราะบางครั้งเนี่ย บางคนบอกว่าเขาปลอมกระทั่งเลขอย.มา
ถูกต้องค่ะ
ตามฉลากหรือในแม้กระทั่งสแตมป์ไปในผลิตภัณฑ์ก็มีใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะค่ะบางทีเอาเลขทะเบียนของอาหารมาใส่ในยาเอาเลขทะเบียนของยาไปใส่ในเครื่องสำอางอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่จริงๆแล้วลักษณะของพวกนี้แตกต่างกันนะคะยาแผนปัจจุบันเลขทะเบียนเขาจะเป็น 1A 1B 1C
ค่ะ
ตามด้วยลำดับที่ตามด้วยเครื่องหมาย slash เป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตามด้วยปีอย่างเงี้ยนี่ค่ะนี่คือเลขทะเบียนของยาไม่มีอักษรตัวอย.ใดๆเลยนะคะถ้าอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องยาถ้าเป็นเลขทะเบียนของอาหารเราเรียกมันว่าเลขสารบบมี13หลักค่ะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในกรอบที่เขียนว่ามีอย.
ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นคืออาหารนะคะเมื่อเป็นอาหาร คุณจอยคิดว่ามันจะมีฤทธิ์ในการรักษาไหมคะ
มัน <laughs> จริงๆแล้วอาหารทั่วไปมันก็มีสารอาหารครบอยู่แล้วทำไมเราจำเป็นจะต้องไปซื้อสารอาหารที่มาเป็นเม็ดมาทาน
แต่ปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกนี้นะคะทั้งที่ไปที่อย.ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอาหารและบางทีเราเรียกภาษากฎหมายว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในการกฎหมายถ้าขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย.ยอมให้อ้างได้แค่ว่ามีสรรพคุณในการบำรุงร่างกายทั่วไป
ค่ะ
นะคะ
ต้องเรียนถามอาจารย์นะคะเพราะว่าบางคนก็ อย่างที่รู้กันน่ะโลภมากจะมาขายของเอาเงินอย่างเดียวค่ะอาจารย์วิธีที่เราจะรู้เท่าทันเขาต้องทำยังไงคะอาจารย์
เรียนอย่างนี้ค่ะว่าเวลาที่เขาขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเจตนาของผู้ผลิตต้องการที่จะผลิตอาหารไม่ได้ต้องการผลิตยามันไม่ควรจะมีสรรพคุณที่จะใช้ในการรักษาโรคก็แสดงว่าเขาไม่ควรที่จะอ้างสรรพคุณว่ารักษาโรคในเมื่อเขาให้ข้อมูลกับอย.ว่าจะเป็นอาหารแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปโฆษณาว่ารักษาโรคแล้วให้สรรพคุณเยอะแยะนะคะรวมทั้งให้เอกสารหลักฐานและอ้างบอกว่ามีสารพัดเนี่ยจริงๆทำไมเขาไม่ไปให้กับอย.ทำไมเขาไม่ไปขึ้นทะเบียนเป็นยา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม คือผลิตภัณฑ์เขาไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่โฆษณานั่นเองนะคะในสิ่งที่อาจารย์พูดถึงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมหลงเชื่อซื้อไปก็เสียดายเงินเปล่าๆมันไม่ได้ช่วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาไม่มีข้อมูลไม่มีผลการวิจัยไม่มีอะไรที่จะสามารถส่งให้อย.แล้วสร้างให้อย.ยอมรับแล้วก็อนุมัติสรรพคุณนั้นขึ้นมาเลยมันเป็นการรับรองว่ามีผลิตภัณฑ์แบบนี้และถ้าเป็นอาหารโดยหลักแล้วมันไม่เป็นอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นอย.จะยอมให้ขึ้นทะเบียนง่ายมากค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเวลาที่จะตัดสินใจซื้ออะไรก็ตามนะคะ มันน่าจะกลับมาที่อาจารย์พูดตั้งแต่แรกเรื่องของใจของตัวเราเองมากกว่าอาจารย์มีแง่คิดยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้คุณอวัสดาเล่าเรื่องคุณพ่อคุณพ่อน่าจะมีความกังวลใจ
ค่ะ อาจจะปวดเข่าหรือรู้สึกไม่สบายตัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะอยากหายไม่มีใครไม่อยากหายและถ้าฟังเนื้อหาในคำโฆษณาทำให้ท่านหลงเชื่อเข้าใจว่าจะแก้ปัญหาได้นะคะถ้าสมมติว่าเราคิดว่าจะให้โอกาสผลิตภัณฑ์คนไทยเราน่ารักเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าลองซื้อมาสักชิ้นหนึ่งถ้าไม่ได้ผลแล้วเดี๋ยวก็เลิกกันไปแต่นั่นคือการที่เสียเงินเพราะฉะนั้นรอดูซิว่าคนอื่นเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มีใครใช้มั่งก่อนได้ไหมคะโดยเฉพาะค่ะ
อันนี้ดีนะคะอาจารย์ดูซิว่าเพื่อนรอบข้างเขาใช้กันไหมนะคะผู้สูงวัยทั้งหลายมีใครใช้แล้วได้ผลหรือว่าเกิดอันตรายที่น่ากลัวคือไม่ได้ผลไม่เป็นไรค่ะอาจารย์กลัวมันจะไปทำให้ตับไตพังไปนะคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะบางอันเนี่ยมันไปกระทบท่านเป็นผู้สูงอายุท่านอาจจะมี เลือดมีไขมันในเส้นเลือดท่านอาจจะมีหัวใจท่านอาจจะมีเบาหวานสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เสมอนึกออกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ถอยหรือก็วางจังหวะเวลาให้สักนิดนึงสองคราวนี้เริ่มถามคนที่รู้อาจจะเป็นเภสัชกรที่ร้านขายยาที่ใกล้บ้านอาจจะเป็นเภสัชกรโรงพยาบาลอาจจะเป็นคุณหมอที่ดูแลคุณพ่อเป็นประจำนะคะหรือเป็นเพื่อนนะคะหรือแม้แต่คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณโทรศัพท์ไปที่โอสถศาลาเขายินดีที่จะให้คำตอบหมดเลยปกติแล้วยาที่อนุญาตโฆษณาได้ก็คือจะเป็นเฉพาะยาสามัญประจำบ้าน
ค่ะ อ๋อ
นะคะหรือยากลุ่มที่เขาเรียกว่ายาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าไม่มียา ตัวไหนที่โฆษณาว่ารักษาเบาหวานความดันหัวใจหรือโรคที่ท่านเป็นอยู่หรอก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผลิตภัณฑ์นั้นอ้างว่ารักษาโรคพวกนี้
ค่ะ
มีแนวโน้มที่จะโกหก ไม่ใช่มีแนวโน้มทั้งหมดโกหกหลอกลวงเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ สิ่งที่จังคิดว่าน่าจะเอามาใช้มากที่สุดคือเรื่องของเทคนิคของกาลามาสูนะคะเคยได้ยินไหมคะนะคะ
อืม
ในพุทธศาสนาเนี่ยพูดว่าอย่าเชื่อนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเล่าลือกันมา
ค่ะ
โฆษณาเนี่ยไม่ต่างกับคำเล่าลือ อย่าเชื่อเพราะมันเข้ากับตรรกะของตัวเอง
อืม
อย่าเชื่อเพราะตัวเองเหมาเอาเองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นและเป็นอย่างนี้นะคะ จนกว่าท่านจะได้พิสูจน์ตรวจสอบ การพิสูจน์ตรวจสอบไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปซื้อแล้วลงมากินเองเสมอไป
<chuckles> ถูกค่ะอาจารย์
ถามคนรอบข้าง ถามคุณหมอ ถามคนที่ใกล้ชิด ถามคนที่ห่วงและรักเรา
อืมค่ะ
อย่าไปถามคนที่พร้อมจะขายนะคะ ไปถามดีเจ ไปถามนักจัดรายการ ไปฟังดาราที่ขายผลิตภัณฑ์นั้นอยู่
แล้วเดี๋ยวนี้มันมาตามสื่อต่างๆมากค่ะในฐานะที่อาจารย์ก็ได้ดูแลทางด้านของกสทชด้วยนะคะอาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถึงภาครัฐจะจัดการก็คงได้ระดับหนึ่ง เพราะโซเชียล media มันทะลุทะลวงเข้ามาถึงในห้องนอนของเรานะคะตอนที่ลูกไม่อยู่
ค่ะ
ตอนที่คนห้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้นถึงจะบอกว่าทุกท่านก่อนที่จะตัดสินใจซื้อถอยออกมาสักก้าวฟังโฆษณาชัดๆ มันโฆษณาว่ารักษาโรคสารพัดไหม นั่นมันผิดกฎหมายข้อที่1ละคือนะคะ
อ่า
เพราะว่ายา
โฆษณาเกินจริงนะคะ
โฆษณาแบบนั้นไม่ได้เขาต้องการให้โฆษณานั้นกับบุคลากร เพราะบุคลากรจะสามารถวินิจฉัยได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์นั้นใช้รักษาโรคได้ไหม แต่เราเองเราดูเฉพาะอาหารที่กินอร่อยๆดีกว่าไหมนะคะนั่นคือ
อืม ประหยัดกว่าด้วยแล้วก็ได้ใช้เงินไปในทางที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่อีกประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์เพราะว่าช่วงนี้โควิดมันยังไม่หายไปแล้วก็แถมยังอาจจะมี
ถูกค่ะ ถูกต้อง
เชื้อที่มันกลายพันธุ์เป็น variant ใหม่ๆมาหลายคนอาจจะซื้ออุปกรณ์เยอะขึ้นค่ะอาจารย์เราจะตรวจสอบยังไงหรือว่าพิจารณายังไงคะเพราะว่าโฆษณากันเยอะเหมือนกัน
เดลต้าพลัส ผลิตภัณฑ์เหล่านี้คงต้องซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะราคาไม่ใช่ตัวที่ตัวตัดสิน
อืม ค่ะ
ขอให้ตัดสินจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ถ้าไม่เชื่อถือนะคะ
ค่ะ
อย่าซื้อ ขอให้เลือกใช้ในสิ่งที่มันมีคุณภาพ อยากให้ลงทุนในสิ่งที่จำเป็นนะคะ นั้นตรงนี้มีความสำคัญมากๆ แต่ถ้าสมมุติว่าในเรื่องของสำคัญที่สุดเวลาที่อยู่ในยุคของโควิดล้างมือค่ะ ล้างมือสำคัญมากกว่าการใช้แอลกอฮอล์เจลหรือไล่ตามหาแอลกอฮอล์เจล
อืม
ล้างมือให้บ่อยที่สุด หน้ากากก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน้ากากของ Surgical Mask เสมอไปนะคะเราสามารถใช้หน้ากากผ้าหรือใช้หน้ากาก2ชั้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ปกป้องคุ้มครองพอนะคะ ยาสมุนไพรนะคะ ตอนนี้เรามีสมุนไพรเยอะไปหมดเลยในท้องตลาดนะคะ อยากจะบอกว่าเก็บไว้ให้คนที่ควรจะจำเป็นได้ใช้ ส่วนที่ของที่ไม่ได้มีฤทธิ์หรือไม่มีสรรพคุณจริงๆเนี่ย ก็อย่าไปเป็นหนูทดลองเลยค่ะ
ควรจะไม่ตกเป็นเหยื่อของใครทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของสุขภาพเราเองด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะโอกาสหน้าคงได้เรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันใหม่ให้ความรู้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเนื่องจากว่าตัวเลขต่างๆเริ่มดีขึ้นแล้วการเปิดประเทศก็ดำเนินไปนะคะเอิร์ธกับลักกี้เขาไปไหนกันในช่วงของ Thailand New Normal เราไปติดตามกันค่ะ
เตรียมความพร้อมสร้างภูมิคุ้มกันส่งต่อความรู้ในทุกมิติกับผู้ทรงคุณวุฒิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้วิทยาทานในทุกสัปดาห์ สร้างความเข้าใจได้ทราบองค์ความรู้ของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างรอบด้าน กับดร.ธนกรศรีสุขใสและดร.อวัสดาปกมนตรี ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกวันอาทิตย์เวลา 9:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอรายงานตัวครับ ผมเอิร์ธวรวุฒิและ
ลักกี้ยศพัฒน์ครับ
ใช้ชีวิตวิถีใหม่รับการเปิดประเทศ
ช่วงนี้เรามาท่องเที่ยวแบบ New Normal กันครับ และเราก็ถึงคิวพัทยา
พัทยา เมืองท่องเที่ยวแสนสวยที่เต็มไปด้วยกิจกรรมแสนสนุก เหมาะสำหรับคนทุกวัย เพราะฉะนั้นเราต้อง Mask on
Mask on
Hand Gel
Hand gel พี่เอิร์ธเคยขึ้นมาบนเขาพระตำหนักไหม
พี่เอิร์ธยังไม่เคยขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันไหม
ไปครับ
ไป
เขาพระตำหนักเป็นภูเขาขนาดกลางตั้งอยู่ระหว่างหาดพัทยาใต้กับหาดจอมเทียน ป้ายพัทยาซิตี้บนเขาเป็นแลนด์มาร์คของเมืองค่ะ จากจุดนี้มองเห็นแหลมบาลีไฮจากมุมสูงได้อย่างชัดเจนนะคะ
และตอนนี้ครับเราสองคนก็อยู่ที่เขาพระตำหนักกันแล้วนะครับ ซึ่งเราสองคนก็ไม่พลาดที่จะเข้ามากราบสักการะขอพรที่อนุสาวรีย์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
องค์บิดาของทหารเรือไทยครับ
ประวัติของพัทยานั้นเล่ากันว่าเมื่อปี 2310 ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งขณะนั้นเพิ่งได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยาวชิรปราการ สำเร็จราชการเมืองกำแพงเพชร แต่ยังคงเป็นทหารเอกอยู่สู้รบกับพม่าที่กรุงศรีอยุธยา ท่านได้นำกำลังพลประมาณ 500 คน ตีฝ่าวงล้อมพม่าไปจันทบุรี เพื่อสะสมกองกำลังสำหรับกลับไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยาระหว่างทาง พระยาวชิรปราการได้พักทัพที่ตำบลนาเกลือแขวงเมืองบางละมุง ต่อมาชาวบ้านจึงเรียกสถานที่บริเวณนี้ว่าทัพพระยา และในภายหลังจึงได้กลายเป็นพัทยาในแบบปัจจุบันค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็นสถานที่ตากอากาศชื่อก้องโลกนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2502 นะคะ ทหารอเมริกันจากฐานทัพที่จังหวัดนครราชสีมาประมาณ 500 คน นั่งรถบรรทุกมาเช่าบ้านพักผ่อนที่หาดพัทยา จากหมู่บ้านชายทะเลที่เงียบสงบ พัทยาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ในปี 2521 ได้มีการจัดตั้งเมืองพัทยาเป็นการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ และต่อมาในปี 2540 ก็ได้มีการกำหนดให้ผู้บริหารท้องถิ่นและสภาท้องถิ่นของพัทยาต้องมาจากการเลือกตั้งค่ะ
ที่ผมพาลักกี้มาที่พัทยาช่วงนี้ครับเพราะว่าเมืองพัทยากำลังมีงานประจำปีที่ใหญ่มากๆถูกใจคนรักเสียงเพลงแน่นอนซึ่งก็คืองาน
พัทยา Music Festival 2021 ครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็ยังมีงานเทศกาลพลุเมืองพัทยาอีกด้วย
ปีที่แล้วที่เคยมาดูสุดยอดเลยครับ
ใช่เลยครับงานพลุเมืองพัทยาเนี่ยสุดยอดทุกปีเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปพูดคุยกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านปรเมศวร์งามพิเชษกันครับถึงการจัดงานแบบปลอดโควิดครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วนะครับท่านปรเมศนะครับ ต้องถามก่อนเลยครับว่าในนามของกระทรวงวัฒนธรรมเองนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในช่วงเปิดประเทศตอนนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็จริงๆเรามีการเปิดตัวไปแล้วโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านอิทธิพลคุณปลื้มเรามีการเปิดแอปพลิเคชันนะครับเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยนะครับเราไปหาโหลดกันได้นะครับทั้งระบบ iOS นะครับแล้วก็ระบบ Android นั่นหมายความว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเองจริงๆเนี่ยเรามีชุมชนคุณธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอยู่ เป็นจำนวน 20,000 กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีจำนวนอยู่
ครับ
228 แห่งเนี่ยที่มีความเด่นแล้วก็มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดีนะครับและในปีนี้ก็ได้คัดสรรนะครับให้เป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นที่สุด 10 ชุมชนนะครับเรียกว่าเราจะเป็นเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะครับมีโฮมสเตย์นะครับมีอาหารพื้นถิ่น
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะรวบรวมอยู่ทั้งหมดอยู่ในแอปพลิเคชันที่ผมได้บอกไปเนาะเป็นแอปพลิเคชันที่บอกแหล่งท่องเที่ยวทั้งประเทศเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีทั้งเรื่องของตลาดน้ำตลาดบนตลาดบกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอย่างไรบ้างนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงเนี่ยได้เตรียมจัดเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับสำหรับประชาชนหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศที่เราได้มีโอกาสในการเปิดประเทศมาในครั้งนี้นะครับตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยให้สามารถได้ไปเที่ยวชมแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายขึ้นนะครับการจัดงานครั้งนี้ของพัทยาเนี่ยตลอดช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็จะมีงานเทศกาล ดนตรีหรือว่า
ครับ
Music Festival นะครับก็จะเริ่มต้นที่ผ่านมาแล้วนะครับก็จะเป็นศุกร์เสาร์ที่ผ่านมานะครับ4 5 วันที่ 5 วันที่ 6 นะครับแล้วก็จะมีไล่มาอีกนะครับเป็นศุกร์เสาร์ของอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เทศกาลพลุปีนี้จัดเมื่อไหร่ครับ แล้วไฮไลท์จะอยู่ที่พลุชุดไหนครับ
ครับก็เทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยานะครับในปีนี้จะจัดวันที่ 26 27 พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้ นะครับ อาจำได้ว่าปีที่แล้วลักกี้ก็มาด้วยนะครับปีนี้นะครับเราก็จะมีการจัดพลุเหมือนกับ ปีที่ผ่านมาระหว่างที่มีการจุดพลุเนี่ยก็มีการแสดงดนตรีของศิลปินชั้นนำนะครับเป็นชุดๆไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับถ้าเรามองไปที่ชายหาดพัทยาเนี่ยเราได้มีการดำเนินการเสริมทรายชายหาดแล้วนะครับมีความกว้าง 40 เมตร และระหว่างชายหาดทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เหนือจนถึงพัทยาใต้เนี่ยประมาณ
ครับ
3 กิโลเมตรตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดที่มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าถึงนะครับการรับชมได้อย่างทั่วถึงนะครับไม่ว่าโรงแรมต่างๆ
ครับ
ก็จะมีรายได้จำนวนมากจากนักท่องเที่ยวที่มาเข้าชมพลุ
ครับสำหรับเมืองพัทยาที่ เปิดรับนักท่องเที่ยวเต็มที่แล้วเนี่ยมาตรการของทางเมืองพัทยาเองในการจัดกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับทางท่านนายกเมืองพัทยาเองเนี่ยก็ได้กำชับนะครับว่าการที่จะสามารถเข้าชมนะครับในงานเทศกาลต่างๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีการฉีดวัคซีนมาแล้ว 2 เข็ม หรือจะต้องมีเรื่องของการตรวจ ATK ภายใน 72 ชั่วโมงนะครับรัฐบาลเองก็เน้นย้ำว่ามาตรการที่มีความสำคัญจริงๆก็คือ universal prevention นะครับต้องคิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นโควิดเพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังนะครับเป็นพื้นฐานก่อนอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้นพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการเปิดเมืองในครั้งนี้ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับได้กลับมานะครับมาเมืองที่มีเสน่ห์อย่างพัทยาอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับพวกเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้พัทยากลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันจากทุกฝ่าย รวมทั้งผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ในพื้นที่ที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี เอาใจช่วยขอให้ชนะโควิด -19 ให้ได้นะคะ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ งานพัทยา Music Festival ประจำปีนี้มีการจัดแสดงทั้งหมดกี่เวที ส่งคำตอบของท่านมาได้ที่ Facebook Fanpage รายการ ไทยแลนด์ New Normal นะคะ ท่านที่ตอบถูก 5 ท่านแรกจะได้รับรางวัลหน้ากากอนามัย Lucky Mask มาตรฐานทางการแพทย์ผ่านการรับรองจากอย.ค่ะ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เข้าสู่ช่วง Keep Walking Thailand แล้วนะคะ ช่วงนี้มีอยู่คำหนึ่งค่ะ ซึ่งใครไม่พูดถึงนี่ถือว่าตกรุ่นนะคะ นั่นก็คือคำว่า soft power เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาขอความรู้กันค่ะ กับท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ ท่านดร.ธนกรศรีสุขใสค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ค่ะ
สวัสดีครับดรจอยครับ
ค่ะ ต้องถามพี่เล็กก่อนเลยคำนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
ครับ
soft power
ซอฟต์พาวเวอร์นี่มีความพยายาม ที่จะแปลเป็นภาษาไทยนะแต่ผมไม่แนะนำให้แปลเลย
ค่ะ
เพราะว่าแปลแล้วไม่ตรงแปลแล้วไม่ตรง
แปลแล้วมันจะไม่เข้าใจไม่ตรงค่ะ
นะครับจริงๆคำนี้เนี่ยใช้มาประมาณ30 ปีแล้ว
อืมค่ะ
นะครับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นนักวิชาการท่านแรกถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะชื่อคุณโจเซฟนะครับเป็นคนพูดเรื่องนี้เพราะว่า มันเป็นยุคหลังสงครามเย็น ยุคสงครามเย็นก็ใช้การควบคุมคนหรือควบคุมประเทศอื่นๆเพื่อจะให้ประเทศที่เป็นมหาอำนาจได้ประโยชน์เนี่ยก็ใช้กำลังทางกายภาพ ใช่ไหมครับใช้กองทัพใช้ ทุนใช้เศรษฐกิจแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่ายิ่งทำแบบนั้นมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จและมันยากต้นทุนสูงด้วยเพราะต้องทำสิ่งที่เวลาจะบอกให้ใครทำอะไรสักคนหนึ่งเนี่ยให้เขาทำเองไม่ต้องบังคับด้วยความเต็มใจ
ค่ะ
มันจึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันมีความเป็นนามธรรมสูงเหมือนเราจะบอกเด็กให้ ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย ถ้าเอาไม้เรียวตีก้น เนาะก็ เด็กก็อาจจะต้องไปเพราะกลัวถูกตีเจ็บแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วก็ไปโรงเรียน แต่ว่าถ้าไปสร้างเรื่องราวว่าที่โรงเรียนมีของเล่นสนุกสนานวันนี้ครูจะมีนิทานมาเล่านะครับทำให้เด็กเกิดความรู้สึกอยากไปโรงเรียน
มันคือการสร้างแรงจูงใจป่ะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งเนี่ยให้นึกถึงเลยว่ามีความเป็นนามธรรมสูง แล้วมันมีผลต่อพฤติกรรมของคน มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพูดเนี่ยเขา นิยามไว้3เรื่องหลักนะครับหนึ่งก็คือที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมซึ่งในเมืองไทยวันนี้ซึ่งมันมีหลากหลายมากนะครับวิถีชีวิตอาหารการศิลปะการแสดงนะครับแต่ว่าตอนจุดตั้งต้นเนี่ยไม่ใช่มีวัฒนธรรมเรื่องเดียว แนวความคิดหรืออุดมการณ์ทางการเมืองบางอย่างเช่นเวลาประเทศมหาอำนาจจะไปพูดกับประเทศที่3เนี่ยบอกว่าเราส่งเสริมสิทธิมนุษยชนในประเทศคุณนะ แล้วเนี่ยให้เราสนับสนุนอะไรไปเนี่ยก็เต็มที่การเปิดรับเข้ามามันก็มีความ
รู้สึกเขาจะมาช่วยอะ
รู้สึกว่าเขามาช่วย
เขายื่นมือมาให้ความช่วยเหลือใครจะไม่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่เขากำลังทำสิ่งดีๆให้เราเห็นไหมโดยไม่ต้องส่ง
ค่ะ
กองทัพไปไม่ต้องส่งเรือรบไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเรื่องของนโยบายการต่างประเทศด้วยทำให้ประชาคมโลกหรือประเทศต่างๆนี่ยอมรับประเทศตัวเองนะครับอย่างเยอรมันเนี่ยก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเรียนฟรีที่เยอรมันก็กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งที่สร้างการยอมรับและก็สร้างยุทธศาสตร์ของเยอรมันจนประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมืองไทยวันนี้เราต้องการทำให้มันเกิด
ค่ะ
สิ่งที่เรียกว่า1เนี่ยคุณค่า2เนี่ยทำให้เกิดมูลค่าประเทศที่ประสบความสำเร็จในการนำซอฟต์พาวเวอร์มาใช้ในการพัฒนาประเทศเนี่ยก็จะนึกถึง อะไรบ้าง
โอ้หลายประเทศเลยค่ะเกาหลีมาก่อนเลยสำหรับเมืองไทยช่วงนี
นะครับ เอเชียนี่คือ้เกาหลี
ค่ะ
เขาบอกสวีเดนเนี่ยอีเกียก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่
ค่ะ ค่ะ
ใช้แนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนเหมือนกัน เราเห็นตัวแบบการประสบความสำเร็จในการสร้างวัฒนธรรมเกาหลีให้ไปทั่วโลกเป็นเคป๊อปเป็นละครเป็นอะไรต่างๆเนี่ยของเรามีจุดแข็งเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่อาหาร
ค่ะ
ศิลปะการแสดงผ้าไทย มวยไทย
ค่ะ
แฟชั่น มันต้องมีกระบวนการในการใส่นวัตกรรมเข้าไป นะครับ อันนี้ก็ต้องเรียกว่าสำคัญมากแล้วทุกคนเนี่ยมีซอฟต์พาวเวอร์อยู่ในตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะดึงมันออกมา สร้างมูลค่าและคุณค่าได้ด้วย
ทั้งหมดนี้ก็คือช่วง Keep Walking Thailand กับรายการ ไทยแลนด์ New Normal นะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่นะคะ แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ศิริราชเนี่ยมีระบบ SI Connect นะฮะติดต่อสื่อสารกับผู้ป่วยในกรณีที่จะนัดหมายเข้ามาหรือจะมีการนัดหมายเพื่อจะทำ
ค่ะ
telemedicine นะแล้วก็มีการ
ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับศาสตราจารย์นายแพทย์สุโรจน์สุภเวคิน และดร.อวัสดาปกมนตรี อาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้ เวลา 9:30 น.
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์